จะเป็นบรรยากาศเวลากลางคืนของกระท่อมหลังนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม หลังจากที่ผมทานอาหารเสร็จนะครับ ผมก็ได้จัดเตรียมที่นอนนะครับผม ผมก็ได้ใช้เปลเนี่ยเป็นเสื่อนะครับในการปูนอนนะครับผม เพราะว่าถ้าเรานอนแบบไม่เอาอะไรมาปูเลยเนี่ย เรานอนบนฟากแบบเพียวๆโดยตรงเลยเนี่ย หลังเราจะเย็นมากนะครับ เวลากลางคืนนะครับ ยิ่งในป่าเนี่ยอากาศมันเย็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศก็จะเย็นกว่าปกตินะครับผมนี่เลยนะครับ ผมก็จะก่อไฟเอาไว้ทั้งคืนนะครับผม ไล่ยุงไล่แมลงแล้วก็ไล่สัตว์ต่างๆได้นะครับกองไฟ นี่นะครับ บริเวณรอบๆก็อาจจะดูวังเวงวังเวงหน่อยนะครับผม มานอนป่าคนเดียวแบบนี้นะครับ ก็อาจจะดูแบบ ยังไงอะ บอกไม่ถูกเหงาๆหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่ คืนนี้ผมก็คงจะ หลับฝันดีนะครับ หรือไม่ก็หลับลึกหลับเต็มอิ่มนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เวลากลางคืน ดูกระท่อมหลังนี้นะครับ นี่เลย เวลาเดินขึ้นมาปุ๊บ นะครับ ก็นอนได้เลยเห็นไหมเอ่ย นี่กองไฟก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่เช้ามาดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่ง ตรงนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับผม ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ